บาดมาแล้วพี่น้องครับ วันนี้คือ ชุดสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ปิดฤดูกาลเมื่อนี้นะครับ พ้อกันฤดูกาลหน้าที่ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมแท้แน่นอนพี่น้องครับ ร่วมส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ บาด ราบรื่น ทุกอย่างเลยครับเมื่อนี้ครับ สุดยอดมันเป็น ฤดูกาลที่ ราบรื่นที่สุดเลยนะครับ ไปเฮงๆ ปังๆ บาดพี่นิวแม่ คือกันเนาะคือว่าสิบดลเนาะ ตื่นเต้นไหมลูก โอ้ยตื่นเต้นเต้นอีหลี ลงตัวทุกอย่างเลยนะครับมื้อนี้ครับ เป็นฤดูกาลที่ราบรื่นที่สุด เอาเจ้าหนุ่งอิงวิ่ง อ่า อ่า
เวทีเราจะคงอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
จนถึงวันที่สี่
สี่ รถแห่ยี่สิบคันเดี๋ยวพ่อพักขึ้นทุกคันเลย พ่อรู้จักหมดทุกคันคันละเพลงเอาไหม พี่น้องอีรถอีรุ่นนี้ว่าอุ๋งอิงจะขึ้นคันไหน เออ
อาจจะเป็นคันที่ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวต้องถามถามลูกช่างเบิ้ง ไปแล้วนะครับร่วมส่งกำลังใจให้อุ๋งอิงนะครับ เฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวย เป็นพี่น้อง เอฟซีฮักหอมแบบนี้ตลอดไปนะครับ
จดจดให้บอกลาจังหวะนะครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณรางวัลใจนะครับขอบคุณเสียงปรบมือ นะครับ ขออนุญาตบอกสักหน่อยแน่ ขออนุญาตจะไปนั่ง หลายๆคนอาจจะถามนะครับว่า ศิวดลเป็นอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ ดี เอ็น เอ นะครับก็คือ สายเลือดของพ่อโจนะครับหัวใจเดียวกัน บ่ลาไปก็อย่าถิ่มอย่าปากันเลยพี่น้อง
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮง
ขอมอบเพลงนี้ครับให้กับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกคนคร
พี่น้องสุขุทุกคนก็แล้วกันคัรับ
บ